สวัสดีครับผมหมอ Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์ตัวรุ่นกับรถ Toyota Vios ปี 11 นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยด์ตัวขนาด 9 นิ้วนะครับ หน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่ สวยงามลงตัวมากพอดีเป๊ะเลยครับ ไม่ไปบังไม่ไปติดอะไรเลยนะครับ อันนี้คือ YouTube นะครับรับภาพชัดสวยมากๆเลยนะครับ ชัดสวยมากๆเลย แล้วก็ครับสามารถที่จะรองรับการเล่นนะครับที่เป็นนะครับวิทยุได้สบายๆขับสี่ลำโพงเดิมๆของรถเนี่ยสบายๆ4ตัวเลยครับ แล้วก็ยังสามารถครับมี USB ให้เล่นอีก2ช่องเล่นครับไว้สำหรับดูหนังฟังเพลง นะครับได้เลยนะครับ แล้วก็ ยังเล่นบลูทูธได้ครับบลูทูธเพลงบลูทูธตับได้ครบนะครับได้ครบเลยแล้วก็รวมถึงกับการเล่นนะครับ Google Map นะครับเราจะโหลดแอปทีวีแอป Netflix ไว้ให้ลูกค้าไว้เลยครับจะได้เล่นง่ายขึ้นครับแล้ว Google Map แบ่ง2หน้าจอได้ดู YouTube ก็ได้ดูแผนที่ก็ได้ดูไปได้พร้อมๆกันนะครับ แผนที่มาแล้วแบ่ง2หน้าจอได้ครบเลยครับถ้าที่ใช้รถ Toyota Vios มีกล้องมองถอยหลังด้วยครับเดี๋ยวดูครับว่าชัดขนาดไหนนะครับ ชัดมากเลยแล้วก็แอปทีวีครับแอปทีวีที่เราโหลดให้คุณลูกค้าไว้เล่นนะครับ ก็จะได้ครับสบายๆครับแอปทีวีครับช่องโคตรเยอะนะครับ โอ้ช่องเยอะมากครับ แล้วก็ชัดมากดูช่อง3นะครับ โอ้โหชัดมากเห็นไหมครับชัดมากเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถ Toyota Vios ปี 11 อยู่นะครับคือปี 07 ถึงปี 2 นี่เป็นรุ่นเดียวกันอยากจะใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับ ที่ร้านไพศาลหนองแคครับผมรออยู่ที่นี่ทุกวันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ